สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะทักทายยามเช้านะคะ ขับรถไปทำงานนะคะว่าเป็นจังไดเนาะมื้อนี้อากาศวันนี้อากาศครึ้มๆนะคะฝนทำท่าน่าจะตกปรอยๆนะคะบ่น่าจะ อ่าแดดดอกค่ะมื้อนี้เนาะคุณครูแมวเหมียวมาทักทายยามเช้าของวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็เว้าเรื่องราวดีๆในการทำงานในการไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำเห็นหยังดีๆก็มาเว้าสู่กันฟังเห็นคลิปคลิปหนึ่งของบอสโจที่เพิ่นบอกกับน้องตอมก็อาจารย์แม็กกี้เนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นนัดหมายกันไปจะพาไปพบแพทย์เกี่ยวกับดวงตาของเพิ่นโอ้นะคะฟังแล้วก็ซาบซึ้งใจเนาะค่ะบอสโจนี่ก็คือบุคคลคนหนึ่งที่คุณครูแมวเหมียวนะคะประทับใจเพิ่นนะคะชื่นชอบเพิ่นบ่เสียแรงที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นนะคะเด็กแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮ็ดร่วมกันกับบอสโจก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติหนึ่งในครอบครัวของเฮาเนาะได้เห็นเอ่ยกล่าวมือตอนแสดงอยู่สกลนครก็เห็นคำขอบคุณคุณครูแมวเหมียวกับพี่มุกวรพงษ์ว่าซั่นเนาะตอนเอาติปมาไล่ไปให้เพิ่นนะคะก็ถือว่าเฮาก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คลับคล้ายคลับคลากันเพียงแต่ว่าเพิ่นมีเงินมีอำนาจหลายกว่าสิเนาะค่ะเห็นแล้วก็โอ้นะคะ คือการที่จะให้แสงสว่างกับคนอื่นนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะค่ะเป็นการต่อยอดชีวิตให้กับครอบครัวเพิ่นกับอีกหลายๆคนถ้าเกิดน้องตอมหรืออาจารย์แม็กกี้ผู้ใดสายตาเพิ่นดีมองเห็นขึ้นมาการทำงานของเพิ่นมันก็สิง่ายขึ้นในบัดนี้ลูกเต้าก็อยู่สบายคนไปคนมาต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับเพิ่นจ้างงานจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็สิสามารถทำงานได้ต่อชีวิตไปอีกตั้งบ่บ่ฮู้ว่าจักกี่คนกี่คนเนาะค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นจะโชคดีแค่เพิ่นคนเดียวลูกเต้าครอบครัวพ่อแม่ของเพิ่นที่เกี่ยวข้องกับเพิ่นก็ให้กำลังใจเด้อค่ะน้องตอมขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีมีแสงสว่างสู่ดวงตาของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ก็คืออ่าตัวอย่างที่ดีนะคะพอมีพอกินแล้วส่ง กำลังใจคืนสู่สังคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือภาพประทับใจนะคะที่เราบ่ต้องอ่าบ่ได้เอ่ยบ่ได้กล่าวบ่ได้เลยค่ะต้องเว้าถึงเนาะค่ะเพื่อมีหลายๆคนที่เพิ่นมีเงินมีหยังหลายๆให้เพิ่นได้เฮ็ดแบบนี้กับอีกหลายๆคนที่เขาเจ้าเดือดร้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้เห็นมานะเพิ่นไปหาที่พงที่พักเนาะบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาก็ไปได้เรือนกับอ่าบ้านพักอีกหลังนึงนะก็คือความโชคดีของศิลปินโอ้ลืมบอกให้ฟังเด้อวันที่แปดวันที่เก้าที่ผ่านมานะเขาเจ้าสอบบรรจุนะสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะคะทั่วประเทศเลยล่ะนะคะหลายๆจังหวัดที่เพิ่นเปิดสอบนะคะผู้คนก็สิหลายนะคะที่พงที่พักนี่แน่นเอียดเลยนะคะแน่นเอียดเลยล่ะอย่างสกลนครนี่ก็แทบจะบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาคนมาจากทั่วสารทิศเนาะเขามาสอบเขามาเพื่อที่จะเป็นคุณครูในอนาคตเนาะผู้ใดเก่งผู้ใดดวงดีนำได้ทั้งเก่งทั้งต้องมีดวงมีวาสนานำได้จังสิสอบได้บางคนเก่งอยู่แต่ว่าดวงโอกาสจังหวะบางทีชีวิตของเฮามันก็ต้องมากับดวงนำได้มากับบุญวาสนานำอ่า อ่าทั้งเรียนหนังสือเก่งแน่ดวงดีวาสนาดี บุญบุญหยังก็บุญ บุญเก่ากรรมเก่าแล้วก็บุญใหม่ <laughs> นะคะที่เพิ่นผลักดันให้ให้แต่ละคนโชคดีหมานๆหรือว่ามีโอกาสที่แตกต่างกันแต่ต้องใส่ความพยายาม ครูแม่เหมียวก็โชคดีแน่เนาะบุญหลายค่ะ <laughs> สอบบรรจุเทื่อแรกก็ได้โลดละนะคะก็บ่ได้ว่าเก่งหรอกแต่ว่าคุณครูเป็นคนขยันเป็นคนมีความตั้งใจ ความเก่งมันก็ได้มาจากต้นตระกูลพุ่นล่ะเนาะแต่ว่าบวกกับความขยันของเฮาก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่ประสบความสำเร็จในการเรียนในการทำงาน เป็นครูบาอาจารย์จนฮอดมื้อนี้ก็สามสิบเอ็ดปีเลย เดือนหน้านี่ครบสามสิบเอ็ดปีเต็มเลยป๊าดโธ่มาพูดมาเหลือแท้เนาะ <laughs> นะคะก็คุณงามความดีก็หลายค่ะ พัฒนาเด็กน้อยเด็กเล็กประเทศชาติไปได้หลายแล้วก็ขึ้นสู่สังคมมาเป็นระยะระยะเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ว่าไผกำลังสิได้สิมีปัญหามีได้แล้วพอแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆขึ้นสู่สังคมขึ้นสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือคนอยู่ใกล้ชิดของเฮาให้เพิ่นได้อยู่กินสำบายนะคะ แล้วก็ต่อชีวิตให้กับคนอื่นได้นำอันนี้คือความคาดหวังของการเป็นครูเนาะเพราะว่าสั่งสอนลูกศิษย์ขึ้นมานี่ก็คือ ให้เพิ่นรับเอาวิเอาหยังก็เอาอันความดีสิ่งดีๆที่เฮาสอนเนาะเพราะว่าทุกคนก็อยากให้อ่านักเรียนลูกศิษย์ลูกหานะคะ เป็นคนดีนะคะ แล้วก็นอกจากเป็นคนดีแล้วก็ต้องมีจิตอาสาคืนสู่สังคม อันนี้ก็คือบรรยากาศดีๆที่ครูเห็นในขณะที่เฮาเบิ่งอ่าติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในศิลปินสุผู้สุคนแบบนี้เนาะค่ะการให้โอกาสของคนอื่นของบอสโจเนี่ยนะคะเฮ็ดให้เด็กน้อยหลายๆคนศิลปินหลายๆคนมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่วาดฝันบ่ว่าจะเป็นน้องมานะที่เฮากำลังเห็นอยู่กำลังลุ้นเห็นเพิ่นเรือนเป็นซานเข้ามาอยู่ในวงแค่ปีเดียวแม่นบ่รถก็มีบ้านก็มีเห็นบ่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็ เฮาก็จงเอาแนวความคิดดีๆของเพิ่นนี่ไปประยุกต์ใช้ในอนาคตเด้อบักหลาเด้อเอาทุกสิ่งทุกอย่างก็มีที่ไปที่มา อย่าลืมบุญลืมคุณคนที่มีพระคุณนะคะมื้อนี้ต้องฟังเพลง ฟังเพลงทุกอย่างล้วนมีที่มาเด้อเอาให้กำลังใจสุผู้สุคนค่ะทักทายยามเช้าเดินทางปลอดภัยมีความสุขสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหยน้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร